ตีหนึ่ง
ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเนาะ
สองตี
Ulucky นะครับ วันนี้ผมก็อ้าวชิบหายละ <coughs> ช่างมันนะ ก็วันนี้ก็มาพบกับผมเนาะ ก็หลายคนขอกันเข้ามานะครับว่า พี่อัดเสียงหน่อย อยากฟังเสียงพี่จังเลยก็นี่แหละครับเสียงผมเนาะ
ต่ออะไรวะนี่
ตรงกลางกับสองตีนะ
ก็ ประมาณว่าเสียงแก่แล้วนะที่จริงผมยังไม่แก่หรอก <laughs>
ได้ของดีให้พี่จอร์ดเยอะเลย
จะทำยังไงเนี่ย โอ้ย
จะครบสี่
ได้
เพื่อนรู้หรือยังเนี่ย ผมติดหน้าต่าง คือจังหวะผมอัดเกมเนี่ย
ฮัลโหลมาเอาไอวอลเอาวีออกดิ
คืออ้าวเพื่อนรู้แล้ว คือถ้าผมอัดเกมเนี่ย
มีไอวอลเปล่า
เอาพี่จอร์ดพูดติดบั๊กเหรอ
มันจะคุยกับเพื่อนไม่ได้นะครับ
<laughs>
ก็ไม่เป็นไรเนาะ
อ๋อสกปีให้นะพวกของพี่จอยเนี่ยพี่ไปไอ้หลอไม่มีสักลูกเลย บอกแล้วบ้านตะโกนมีเยอะโอเคพี่วางไว้ไง พี่ขอไปจอดได้เลยกู มา บ้านตะโกของมันเยอะดี
โอเคฮะ ตอนนี้เพื่อนก็น่าจะได้ไอวอลมาแล้ว
จอร์ดต้องรอด ห้องเขาให้
อ้าว โอ้โห
ออกไหม
พี่ โอ้โห
<laughs> จบจัดเลยครับผม
เอา
น้องตั้งบังเกอร์ผิดนะครับ
ติดอีกเหรอ โอ้ยพี่จอร์ดจะแกล้งลงมาเร็ว
เอาออกไม่ได้ครับ ต้อง จังหวะหน้าต่างต้องตั้งให้ติดตัวไปเลยนะครับ มันจะได้ดันออกครับตอนนี้น้องตั้งผิด
ดูดิพี่จอร์ดแกล้ง อ๋อยังออกไม่ได้อีกเหรอ
โอ้โห ยังจะถามอยู่แล้ว
เอ้า
ไอ้วอล
ออกไม่ได้อีกเหรอ ผมได้ไหมล่ะโล
เอ้า
ว่าได้ไอ้วอลจอนี่กู
ดู
อะไรเขาฟาร์มหมดแล้วไอ้เหี้ยมีแต่กระสุนอะ
มัน
เอ้าทำไมไม่ออกวะ
ออกได้ยังชัด
อ๋อทำไมไม่ออกวะ
กูเห็น
ก็เห็นอยู่เนี่ยมันยังไม่ออก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่
<laughs> ออกแล้วนะครับ
อะไรวะ
ตั้งใส่ตัว
ก็สวยงามเก็บปืนครับ
ออกกันแล้วออกกันแล้ว
นะ
พี่จอร์ดแกล้งเนี่ย
เฮ้ย
ตอนนี้ผมก็จะมาเล่นให้ดูนะว่า
ตะขบตี
มาสโคปสี่
เอาพี่จอร์ด
ยิงหัวเล่นยังไงเนาะ
ซองเก่าอยู่ผมจะ
สเต็ป
คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเล่นให้ดูก่อนเนาะ
ไปฟาร์มไอ้ว่านนั้นนะ
ถ้า
ว่านชมพูผมจะไปฟาร์มอ่ะมีลูกซองเก่าอ็ยู่
ก
จอด
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับ
เกาะไม่มีเลยโคตรจนเลยไอ้เหี้ย
เหมือนกันพี่
พ่อมึงตายไม่มีเกาะเลย
เกาะซองอยู่เกาะซองอยู่ข้างในได้จอด
เก็บของตั้งเก็บของไปก่อน
นั่นแหละเกาะซองอยู่นะ
หากงหาเกาะก่อนนะครับ
ซองเก่าอยู่นะ
ไม่มีเกาะนี้ยืนวัดไม่ได้นะ
เก่า
ไม่พี่
โดนฟาร์มาชุดเดียวคือหายเลยนะ
ตัวเนี้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงฟาร์มก่อน
ตอนนี้เพื่อนเจอคนนะครับ ล้มไปหนึ่งครับ
เห็นตัวไหม
วัดยิงอยู่วัดยิงอยู่
โอเค
นี่ไงเรา
เฮ้ย
เอา
ซ้ายมีตัวหนึ่งครับ
โดนไหลนี่
นั่งยิงหัวมาหน่อยมาหน่อยนั่งยิงหัว
โดน
ตาย
ยังไง อย่าโผล่นะ อย่าหัวโผล่นะ
ไม่เนี่ย
นี่ไง
ไหน
ทีมไปหนึ่ง
กี่ตัวพี่โอ้เห็นแต่ตัว
เพื่อนล้มฮะ
จะดาวแล้วจะดาว
นึงกำลัง
ต้องวิ่งไปชุบเพื่อนก่อน
แล้วจะดาวแล้วจะดาวแล้วจะดาวแล้วยิงดิ
ขวามือตัวนึงขวามือตัวนึง 210 ขวามือตัวนึง
ให้เพื่อนที่เหลือยิงไปก่อนโอ้โหไม่มียาว
210 กลางลาน
ลืมไปเลย
หลายตัวเลยแหละ
กลางลานตัวเดียว
ยังไงเนี่ย วัดเหรอ นี่ไง นี่ไง
พี่ตายไม่ตัวเดียวดาวหนึ่งแล้วกลางลานพี่จอร์ดเหลือตัวสุดท้ายอ่ะ
ข้อได้เปรียบของสายยิงหัวนะครับเวลายืนวัดกับ
มันบ้านโรงเรียนพี่
ใครหนึ่งหนึ่งเนี่ย โอกาสที่จะชนะเราเนี่ย
ทุบอยู่ทุบอยู่ทุบอยู่พี่ตายสวย
น้อยมากเลยครับถ้าใครที่
เอาหมด
ตี้
ยิง
แล้ว
หมดตี้
หัวแม่นแล้วเนาะ
ไป
แบบว่าฝึกมาจนแบบ
โทษทีนะวะไอสัตว์เอ้ย
ชำนาญแล้ว
เหี้ย
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ไม่ยากนะครับไม่ยาก
พลาดได้ไงไอสัตว์
ขาสั่งยัง
ฝึกน้อยก็ได้น้อยนะครับฝึกเยอะก็ได้เยอะนะครับ
โอ้เฟซนี่ก็แม่งเด้งเหี้ยอะไรวะโอ้ย
เกาะสามนี่นะ
ผมไม่ได้เล่นในคอมด้วยนะครับเล่นในโทรศัพท์
เกาะสาม เกาะสามอยู่ข้างใน เอเคเกาะสามสองตัวเกาะสามสองตัว
แตกปะ
เกาะสามนะครับน้องบอกมีเกาะสามก็เก็บเกาะก่อน เฮ้ยเกาะสี่หรือเปล่าเมื่อกี้อ๋อไม่เป็นไรเอาให้เพื่อนไป
ตาย
ไม่เมื่อกี้เนี่ยแม่งีกูยิงตายเลย
ศพนี้ม ศพนี้มีตะขบสี่นะพี่แล้วก็แมกกาซีน3
เกาะสามสองตัวนะอยู่นี่นะเกาะสามสองตัวนะครับ
ยาก็มีอยู่ 4กล่อง
ของก่อนนะครับ
โอเค
เกาะสี่สองตัว
ไหนวะ
พี่เดี๋ยวผมไปเอา
อะไรไอ้เหี้ย เกาะสี่สองตัวไอ้เนี่ย
อ่ะ
อยู่เนี่ย
คุยกัน
อยู่ซอมบี้เนี่ยบ้าน
สนุกเชียวคือผมคุยไม่ได้นะ
ไอ้ดีนี่เกาะ
เฮ้ย
ผมอัดคลิปอยู่
สี่สองสามตัวอะไรเหี้ย
เหรอ
ชอบเลย
ทำไมสโคปเสียงปิงด้วย
ได้รถสักนิดเลยเหรอ
เอาให้พร้อมนะเอาให้พร้อม
เออ มีเกาะสามอยู่สองตัวแล้วก็เกาะสี่สองตัว
สวยเลยจับสาม ปั๊มยาก่อนนะจังหวะนี้
เล่นกับพี่จอร์จได้ใช้เกาะเยอะชิบหายเลยนะเรารีบไปหา
แน่นอนครับน้องๆเล่นกับผมได้ใช้เกาะนะครับแต่ว่าหมวกไม่ได้ใช้
กี่ตัว
<laughs> คนมาโดนหัวหนึ่งนะ ยังไงต่อล้มหนึ่งครับ อ๋อยิงเป็นเหล็ก
เออจะดาวอยู่แล้วในคนในรถน่ะอู้
จะได้อยู่แล้ว ยิงต่อไปฮะ ก็รอฮะ ยังไงก็คือไม่รอดอยู่แล้วฮะจังหวะนี้เรียบร้อยหมดที่ครับ
เกาะสี่ไม้ครับเกาะสี่ไม้
เกาะสี่
เกาะสี่ไม้
จังหวะเก็บของก็เก็บพอดีนะครับพยายามทำกระเป๋าให้ว่างนะครับไม่ต้องเก็บจนเต็มนะครับ
ข้างล่างครับข้างล่าง ข้างล่าง
จังหวะเก็บของแต่ว่าจะได้ไม่ต้องทิ้งของ ล้มหนึ่ง นี่ ไงล้มสองเรียบร้อยหมดตี้ครับ
ไอหมาแม่งยิง
ปั๊มยาก่อนนะ
คนยังเยอะอยู่
เฮ้ยตี้นี้เล่นเป็นนะฮะ ไม่เป็นไร เราได้เปรียบตรงที่เราอยู่ในวงนะครับ พยายามอย่าเล่นนอกวงด้วยนะถ้าไม่จำเป็นนะครับ พยายามเข้าวงด้วยจะได้ไม่ต้องกดดันตัวเองนะครับเวลาอยู่นอกวง เข้าหัวไปหนึ่งเม็ดครับ ลบปั๊มยาเรียบร้อยปั๊มยานอกวงก็ เรียบร้อยไปแตกซองครับ
ดูบ้านยิง2 เมตร3 เมตรเห็นไหมน่ะ
น่าจะเหลือตัวเดียวครับ เจาะไปเลยนะฮะถ้าเจาะได้คือเจาะไปเลยนะครับเพราะว่าเราได้เปรียบนะครับ ขาโผล่ นี่ แตก แตก โอ้โห
สี่ตัวเลยสี่ตัวสี่ตัว
ยิงขึ้นครับ พยายามจะตัดเอาให้มั้นแบบว่า
โอ แตกไปแล้วว่าตัวหนึ่งในโรงรถน่ะยิงดาวไปแล้ว
มีสาระจริงๆนะครับ
เข้าหัวทุกเม็ดเลยแล้วก็มันล็อกไอ้นี่
<laughs> ก็อย่าว่าผมเนาะเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปอัดเสียงครั้งแรกเนาะ
อ๋อไม่ขึ้นใช่ไหม
โอ้ยน้องบูใครวะน่ะบูวะ
ผมไม่อยู่ไหนแล้ววะ
นี่ครับข้อเสียของการแบบว่าปิดไม่สโคปนะครับเวลาคนวิ่งหรือว่าจังหวะที่มันเร็วเราจะยิงไม่โดนนะครับ
มันอยู่ไหนวะ
เราจะยิงไม่โดนเลยนะฮะโอกาสยิงโดนนี่น้อยมากเลย
อ๋อแล้วใครมันมาขับรถมาเหี้ยอะไร
มันก็มีข้อเสียแล้วก็ข้อดีของ แต่ละแบบนะครับ แต่คือถ้าใครยืนวัด1-1นี่คือโอ้โหชนะแน่นอนนะฮะ
ขับรถจี๊ปไปแล้วพี่ฝั่งนู้น
นี่ไงเพื่อนล้ม
ไร
ยังไงต่อ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
น่าจะตายนะครับจังหวะนี้เรียบร้อยนี่ไงนี่ไงยิงน้องเหรอ
เอาตีเข้าตีใหม่เข้าอีก
หัวแตกแล้ว จังหวะได้เปรียบฮะวิ่งเข้าชาร์จอย่างเดียวเลยครับ <laughs> ปาไปหนึ่งลูกว่าวไปหนึ่งเรียบร้อยโดนปะน่ะ บึ้ม เรียบร้อยตายครับ
มันอยู่กับผมเนี่ยพี่มันขังไอ้วอลไว้เนี่ยผมยิงดาวไปแล้วเนี่ย
โอเคฮะอยู่ตรงไอวอลตัวหนึ่งนะครับ น่าจะตัวสุดท้ายแล้วนะ นี่ไงลาดน้องมาได้ตัวหนึ่ง ยิงไม่เก่งแต่ว่าลาดเก่งไว้ก่อนนะครับ เก็บของก็เก็บเฉพาะของที่จำเป็นนะอย่างที่บอกนะครับ
โอ้ไม่มีลูกซองเก่าให้กูเล่นเลยผมเนาะ
สวยวัดนะสวยวัดนะสวยวัดไป
ลูกกระสุนกับ ยาแล้วก็บังเกอร์พอนะครับ
ช่วยวัดก็ไม่ทันเกียร์
เอามันก็ครบกันนี่หว่า
เฮ้ยพี่จอร์ดไปถึงประเทศไหนแล้ววะนะ
พูดทำไมวะเนี่ย
เน็ตปิงของพี่จอด
อยู่หลังไอ้วอลนั่นเหรอพี่ตาย
สองตัว
เดี๋ยวเจาะให้
มีตัวกับพี่จอด
บอลไปหนึ่งดอก
โอ้หลังหินนี่
อุ้ยเฮ้ยวาร์ป
กูเข้าเปิดเลย
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
แตกใช่ไหม เอาพี่จอร์ดยิงแตกไอ้สัตว์
เฮ้ยมีตัว เอาเนี่ยเรียบร้อยแตกหมดครับผม
สองตัว
ยิงต่อไป
หมดแล้ว เราจะหมดแล้ว
เหมือนเดิมครับเก็บแต่ของที่จำเป็นนะบังเกอร์กับลูกกระสุนถ้ามันน้อยก็เก็บลูกกระสุนมาเพิ่มนะ
ลากธรรมดาก็ยิงกับลากอย่างเดียว
เจอคนแล้วเนี่ยครับจังหวะยืนวัด 1-1เนี่ยเราได้หมดนะครับ
ลากเป้ามันจะเข้าในบ้านไปเลย
เนี่ย ยืนวัด 1-1 นี่คือเราจะได้เปรียบสูงมากเพราะว่าเราเล็งสูงไว้ครับ
เน็ตเกมพี่
โอ้พี่ตายกู
มันก็จะโดนหัวไปเลยนะ
เอา ดาวแล้ว
สายยิงหัวนี่คือต้องเล็งระดับหัวไว้เลยนะครับ
ดาวนะพี่จอดพี่จอด
เราจะกะระยะเองได้ฮะ
ระเบิดผมนะพี่กาย
ว่าระดับหัวของคนเนี่ยมันอยู่ตรงไหนใกล้ไกลเนี่ยเราต้องรู้ระยะหัวของคนคนนั้นก่อนนะครับ ถึงจะไปเล็งรอได้
โอ้ยเกมไอ้เหี้ยไม่เน็ต
ตัวสุดท้ายผมขอนะพี่ผมดาวสองตัวเอง
น้องบอกว่าน้องขอนะครับน้องขอแล้วก็ให้ได้นะฮะ ก็ตัวสุดท้ายแล้วนะครับยิงไป10 คิวแล้วนะครับผม
เองเนี่ยไม่ออกจริงนี่หว่าไอ้ทัด ใช่ไหม
หืม
เนี่ยไม่ออกใช่ไหม
เนี่ยอ้าวยิงกูก่อนนะโหล
หลังหิน
ไม่รู้ดิ
ยิงก่อนขอโทษด้วยนะน้อง ขอโทษน้องด้วยนะครับ เป็นไรนะฮะ ก็ ยิงไปทั้งหมดกี่คิวเนี่ย
คือว่ามากับคนโหดๆเยอะก็เลยคิวไม่ทันนะคือ
ทั้งหมดก็น่าจะเป็น26 คิวนะครับผม